สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Patrick พาทัวร์ครับ ในช่วง Patrick Stay Home อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติครับ ผมประวิทย์ พัดลมครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีครับ ในช่วงนี้ทั่วโลกกำลังเผชิญกับความท้าทายนะครับของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะครับมาส่งผลกระทบไปสู่ทุกภาคอุตสาหกรรมและภาคธุรกิจครับ โดยเฉพาะธุรกิจประกันภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีนัดสัมภาษณ์นะครับ ดรสมพรสืบถวิลกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ เพื่อทราบถึงมุมมองแล้วก็ทิศทางในการดำเนินธุรกิจในช่วงวิกฤตไวรัสโคโรนาอยู่ในปัจจุบันครับ เดี๋ยวผมต่อสายคุยคุยกับดรสมพรครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณสมพรนะครับ สวัสดีครับพี่สมพร
สวัสดีครับผมครับ
ครับสบายดีนะครับ
สบายดีครับผมณตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่เพียงคนเดียวนะครับ ไม่มีใครอยู่ใกล้ตัวผมนะครับ ก็เป็น social distancing ที่สมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับผม
ดังนั้นขออนุญาตถอดหน้ากากออกนะครับเราจะได้คุยกันอย่างสะดวกนะครับ
อืม ครับผม ยังหล่อเหมือนเดิมครับ
ครับ สวัสดีครั้งครับผม
สวัสดีสวัสดีครับเป็น
วันนี้ที่เห็นผมแต่งตัวแปลกๆ เพราะว่าเรายังอยู่ในเทศกาลสงกรานต์นะครับ
สงกรานต์
ปีใหม่ไทยอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็น
อืม
social distancing แต่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมไทยกันอยู่ครับ
ยังไงสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับพี่สมพร
ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับ เป็นไงบ้างพี่สมพรอัปเดตกันหน่อยนึง หลังจากที่โควิด สิบเก้า มาเนี่ยส่งผลยังไงบ้างต่อรูปแบบการทำงาน
ถ้าเป็นในมิติของรูปแบบการทำงานนะครับ เราก็นำนโยบายของภาครัฐมาใช้ในทิพยประกันภัย เริ่มต้นตั้งแต่การจัดสรรกำลังคนนะครับ โดยที่เราแบ่งกำลังคนของเราเนี่ยนะครับให้สามารถจะ work from home ได้ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มที่อายุเยอะหน่อย หรือว่ามีสุขภาพไม่ค่อยดี มีโรคประจำตัว รวมถึงกลุ่มที่ต้องโดยสารพาหนะสาธารณะมาทำงาน กลุ่มนี้ทั้งหมดเราให้ work from home หมด โชคดีที่ทิพยะเราได้มีการพัฒนาระบบที่สามารถจะทำให้พนักงานแต่ละคนนั้น work from home ได้ ที่เหลือก็กลุ่มคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีรถหรือพาหนะส่วนตัวในการเดินทางมาทำงาน เราแบ่งคนกลุ่มนี้ออกเป็นสองกลุ่มมาทำงานกลุ่มละสิบห้าวันสลับกันหยุด เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีคนที่มาทำงานจริงๆอยู่ประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของจำนวนพนักงานทั้งหมดครับ ที่เหลือก็ work from home หมดครับ
ก็ลดความเสี่ยงของพนักงานนะครับ ที่จะไปใกล้ชิดหรือว่าไปสัมผัสกับเชื้อ
ก็เป็นการทดสอบระบบเทคโนโลยีของบริษัททิพยประกันภัยไปในตัวด้วย
อ่าใช่
ว่าสามารถที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การทำงานในรูปแบบของ work from home ได้หรือไม่ครับ
แล้วในส่วนของผลกระทบในเชิงของตัวเลขนะครับ เพราะว่าทิพยะเราลุยเรื่องผลิตภัณฑ์โควิด สิบเก้า มาพอสมควร เป็นไงบ้างครับ ช่วงสามเดือนแรก
ครับในสามเดือนแรกนี่นะครับสถานการณ์ของการระบาดของโควิดนั้นมีผลกระทบหรือไม่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามีนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือโครงการขนาดใหญ่ ถึงแม้ว่าโครงการขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ยังมีเจตนาที่จะมีการดำเนินการอยู่ แต่มันมีการชะลอตัวออกไป อันนี้ก็มีผลกระทบบางส่วน กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นประกอบธุรกิจทั่วๆไป เอส เอ็ม อี อะไรต่างๆกลุ่มนี้ก็มีผลกระทบอยู่ในระดับหนึ่ง มีการชะลอการจัดซื้อจัดทำประกันภัยไป กลุ่มสุดท้ายก็เป็นกลุ่มที่เป็นปัจเจกบุคคลรายย่อยนั้นนะครับด้านที่กระทบก็จะทบเฉพาะในเรื่องของการประกันภัยการเดินทางซึ่งตอนนี้การเดินทางนั้นหยุดชะงักไปทั้งหมดส่วนในเรื่องของการประกันภัยสุขภาพการประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลหรือแม้กระทั่งการประกันภัยรถยนต์นั้นเนี่ยนะครับก็ยังมีการทำประกันภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ที่เนื่องจากทิพยประกันภัยเป็นบริษัทประกันวินาศภัยบริษัทแรกๆเลยที่ออกผลิตภัณฑ์ด้านของการประกันภัยโควิดออกมาแล้วเราก็โชคดีมากได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นจำนวนมากทำให้เรามีเบี้ยประกันภัยมาชดเชยเบี้ยประกันภัยที่ชะลอตัวหรือลดลงไปได้ครับ
ประกันภัยโควิดนี่มีเบี้ยเข้ามาสักเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้คาดว่าจะมีประมาณอยู่พันกว่าล้านนะครับปัจจุบันนี้ล่าสุดก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านแล้ว
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยครับแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือว่าการประกันภัยรายย่อยอื่นๆของทิพยประกันภัยนั้นกลับมีอัตราเพิ่มสูงขึ้นผมเชื่อว่าในช่วงเวลานี้ประชาชนเนี่ยพิถีพิถันในการเลือกที่จะซื้อประกันภัยกับบริษัทประกันภัยมากยิ่งขึ้นตอนทิพยประกันภัยก็โชคดีที่เป็นบริษัทประกันวินาศภัยที่ประชาชนยังให้ความเชื่อมั่นอยู่นะครับ
ในส่วนของโควิดเนี่ยจำนวนเบี้ยเข้ามาเยอะตอนนี้ยังเห็นการเคลื่อนไหวของพวกเคลมพวกอะไรเข้ามาบ้างหรือยังครับ
เรื่องของการเคลมก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับถึงทุกวันนี้ก็ยังมีการที่แจ้งว่าผู้ประกันภัยของเราเข้าไปรักษาตัวตามสถานพยาบาลต่างๆคือจำนวนคนที่เข้ารักษาพยาบาลแล้วได้ออกจากสถานพยาบาลไปแล้วนะครับและได้มีการยื่นคำเรียกร้องมาแล้วก็มีจำนวนมากรวมไปถึงมีผู้ประกันภัยจำนวนหนึ่งที่ถึงแก่ชีวิตจากการที่ติดเชื้อโควิดครับ
การบริหารความเสี่ยงของเรานี่โอเคใช่ไหมครับ
ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากนะครับถึงแม้ว่าเราจะรับประกันภัยโควิดไว้เยอะมากที่สุดแต่เรามีการจัดสรรความเสี่ยงโดยการจัดทำประกันภัยต่อในระดับที่ทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่าเราสามารถที่จะรองรับการประกันภัยโควิดได้แต่สังเกตได้ว่าตั้งแต่ที่พยาประกันภัยลอนช์กรมธรรม์ประกันภัยโควิดมานะครับเราไม่เคยหยุดหรือไม่เคยยกเลิกการขายกรมธรรม์ประกันภัยแม้แต่ฉบับเดียวเลยครับ
ผมก็เป็นลูกค้าทิพยะนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
พูดถึงตัวประกันภัยโควิดเนี่ยคือเราเราจะรับประกันอย่างต่อเนื่องไปใช่ไหมครับในไตรมาสสองไตรมาสสาม
ใช่ครับสำหรับทิพยประกันภัยเองนะครับเราไม่ได้แบ่งว่ากลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนั้นเราจะไม่รับประกันภัยไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องไปคอยดูแลหรือเคลื่อนย้ายหรือคัดกรองผู้ที่มีโอกาสติดเชื้อนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีการบอกว่าไม่รับประกันภัยคนกลุ่มนี้นะครับเรากลับมองตรงข้ามว่าคือกลุ่มคนที่เสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับเรายิ่งจะต้องมีการรองรับบุคลากรกลุ่มนี้ไม่แตกต่างไปจากบุคลากรกลุ่มอื่นครับ
ในส่วนโควิดเนี่ยเห็นทางทิพยะเนี่ยรุกไปในกลุ่มขององค์กรด้วยมีการแบ่งสัดส่วนอย่างนี้ยังไงบ้างครับ
จริงๆเราได้รับการตอบรับจากทั้งพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปซึ่งเป็นรายย่อยนะครับขณะเดียวกันองค์กรต่างๆก็ให้การตอบรับและก็ให้ความเชื่อมั่นกับทิพยประกันภัยให้เป็นผู้เข้าไปรับประกันภัยจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับในช่วงแรกๆนั้นนี่นะครับผู้ที่เข้ามาทำประกันภัยก็จะเป็นประชาชนรายย่อยนะครับเพราะว่าเรามีการเปิดช่องทางที่หลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายของเรานะครับที่เป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับต่างใช้ระบบดิจิทัลรวมถึงระบบดิจิทัลของทิพยประกันภัยเองนะครับประชาชนสามารถจะเข้ามาหาซื้อกรมธรรม์ประกันภัยโควิดได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกทำให้การเติบโตของการประกันภัยรายย่อยของเรานั้นเนี่ยครับเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากเดือนที่แล้วมานะครับก็จะมีกลุ่มที่เป็น corporate หรือว่าองค์กรเข้ามาซื้อกับทิพยะเป็นจำนวนมากเลยครับ
เห็นบางบริษัทก็หยุดรับไปแล้วทิพยะก็ยังยังใจสู้อยู่นะครับ
ไม่ใช่เราใจสู้นะครับเพียงแต่ว่าเรามีความระมัดระวังในการรับประกันภัยตั้งแต่ต้นนะครับจะสังเกตว่าทิพยประกันภัยเป็นบริษัทประกันภัยที่เราไม่มีกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบเพราะว่าการออกกรมธรรม์แบบเจอจ่ายจบนั้นเนี่ยนะครับมันอาจจะเหมาะสมสำหรับกรมธรรม์บางประเภทเช่นกรมธรรม์ที่เกี่ยวข้องกับโรคเรื้อรังนะครับโรคที่มีความค่ารักษาพยาบาลเป็นจำนวนสูงอย่างแน่แท้นะครับเช่นโรคมะเร็งอะไรพวกนั้นแต่จะไม่เหมาะสำหรับการประกันภัยในโรคที่เป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีโอกาสที่รักษาหายง่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ติดเชื้อนั้นอาจจะมีอาการน้อยหรือไม่มีอาการเพราะฉะนั้นการไปออกลักษณะแบบเจือจ่ายจบก็เป็นโอกาสที่มีความเสี่ยงสูงกว่าปกติเป็นจำนวนมากครับ
พี่สมพรครับที่เราประกาศตัวว่าเป็น Digital Insurer นะครับพอมีไวรัสเข้ามาเนี่ยคนก็ไปหาช่องทางอื่นใช่ไหมเพราะ face to face มันค่อนข้างจะมีปัญหาพี่สมพรมองว่าเป็นโอกาสไหมครับทำให้เกิดการเติบโตของช่องทางดิจิทัลอ่ะ
ครับ เป็นผลเป็นอย่างยิ่งเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยครับทิพยประกันภัยได้พยายามสร้างช่องทางของดิจิทัลเนี่ยมาเป็นระยะเวลาปีนี้เป็นปีที่สามแล้วนะครับ
ครับ
เราก็มีการเติบโตถึงแม้ว่าจะเป็นแบบก้าวกระโดดแต่ในมิติของการค่อยเป็นค่อยไปอยู่ดีกว่าที่เราจะสร้างให้มีลูกค้าได้ถึงแสนสองแสนสามแสนนั้นใช้เวลาพอสมควรแต่พอเหตุการณ์ของโควิดนี้นะครับภายในสองเดือนทิพยะมีลูกค้าที่มาซื้อประกันภัยผ่านออนไลน์ของเราเนี่ยครับถึงสองล้านคนเลยทีเดียวซึ่งนอกจากจะเป็นการพิสูจน์ว่าระบบของเราสามารถที่จะรองรับหรืออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีแล้วยังเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เราได้มีการพัฒนาระบบเรามาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานั้นนะครับสามารถที่จะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพนะครับทำให้เราเป็นบริษัทประกันวินาศภัยที่สามารถรองรับความต้องการของลูกค้าที่ต้องการซื้อประกันภัยโควิดได้มากที่สุดในประเทศไทยครับ
ชื่นใจมากเลยมากที่สุดในประเทศไทยในแง่ช่องทางอื่นนะครับพี่สมพรนอกจากดิจิทัลแล้วในช่องทางอื่นๆที่เป็น
ครับ
traditional อื่นๆเนี่ยมันได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
ครับ พูดถึงในเรื่องของโควิดก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจริงๆแล้วนอกจากที่เราขายตรงโดยดิจิทัลนะครับเรายังมีช่องทางที่เป็น traditional ไม่ว่าเป็นการขายผ่านตัวแทนนายหน้าหรือแม้กระทั่ง Affinity ก็คือองค์กรที่เป็นคู่ค้าหรือพันธมิตรของทิพยประกันภัยช่องทางผ่านทางธนาคารต่างๆมาเป็นผู้ที่ช่วยกระจายกรมธรรม์ให้ทิพยประกันภัยยังมีองค์กรอื่นๆเช่นปตท พี ที เซเว่น อีเลฟเว่น แม้กระทั่งไปรษณีย์ก็มาช่วยกันกระจายกรมธรรม์ให้ของทิพยประกันภัยแสดงว่าทุกๆองค์กรเนี่ยร่วมมือกันเพื่อที่จะทำให้ประชาชนสามารถจะเข้าถึงระบบประกันภัยได้กลายเป็นโอกาสที่ประชาชนเข้าถึงง่ายและก็เป็นโอกาสของทิพยประกันภัยที่สามารถที่จะกระจายกรมธรรม์ได้ง่ายสำหรับในเรื่องของการประกันภัยประเภทอื่นๆที่นอกเหนือจากโควิดนะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าการเดินทางที่ลดน้อยลงนะครับการไปมาหาสู่ที่ลดน้อยลงการที่จะต้องมี
อืม
social distancing นะครับการประกันภัยในรูปแบบ traditional ต่างๆก็เลยชะลอตัวลงไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องมีการหลีกเลี่ยง face to face นะครับแต่ก็โชคดีตรงที่ว่าเรามีระบบเทคโนโลยีนะครับที่เข้ามาทดแทนได้อย่างเหมือนกับที่เราคุยกันอย่างเงี้ยในอดีตเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องทำแต่การที่มี เหตุการณ์ระบาดของโควิดนั้นเนี่ยมันทำให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะทำให้เกิด
อืม
new normal ในเรื่องของวิถีชีวิตคนในหลายๆเรื่องเลยทีเดียว
จากที่ไม่เคยทำมองว่าเป็นเรื่องยากก็พุชโดนพุชให้เข้ามาสู่ระบบแบบออนไลน์หรือว่าอะไรใหม่ๆพูดถึงช่องทางขายผ่านธนาคารเห็นช่วงหลังๆมีการดีลหลายแบงค์มากเลยมีการเติบโตเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับใช่ ถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทั้งประชาชนแล้วก็ทางแบงก์เองเนี่ยครับก็มีความตื่นตัวในเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ยอดขายผ่านทางแบงก์หรือ
อืม
bancassurance ทั้งหลายนี่นะครับถึงแม้ว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับก็มียอดที่เติบโตอย่างเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนเพราะว่าความต้องการด้านการประกันภัยในระดับหนึ่งประชาชนก็ยังคงยังมีความต้องการอยู่เพราะฉะนั้นความสะดวกที่เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นครับ
พี่สมพรประเมินสถานการณ์ของการระบาดยังไงบ้างครับในช่วงที่เหลือของปีบางสำนักก็อาจจะบอกว่าเออเริ่มชะลอแล้วนะอย่างของไทยตัวเลขก็เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับพี่สมพรประเมินภาพกว้างๆยังไงบ้างครับ
ต้องเรียนตรงๆว่าผมก็เฝ้าดูพัฒนาการและก็จำนวนของผู้ติดเชื้อรวมไปถึงผู้ที่ได้รับการรักษาตัวออกจากโรงพยาบาลรวมไปถึงในเรื่องของมาตรการของภาครัฐ Social Distancing
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งการปิดในบาง area นะครับก็ต้องชื่นชมว่าประเทศไทยเราทำได้ดีมากถ้าเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับ
อืม
แต่เราจะสังเกตได้ว่าในจีนเองญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งเกาหลีภาวะที่มีการระบาดย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยก็เริ่มมีให้เห็นการระบาดของโรคโควิดคงไม่สิ้นสุดลงง่ายๆนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ระบาดอย่างกว้างขวางและก็รุนแรงโดยส่วนตัวคิดว่าอย่างน้อยที่สุดไตรมาสสามยังคงมีเรื่องของการระบาดที่อาจจะเบาบางลงไปบ้างแต่ยังคงมีเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องระมัดระวังอยู่นะครับและถ้าโชคดีภายในสิ้นปีนี้น่าจะหมดเมื่อเช้าผมอ่านข่าวแล้วพบว่าที่อเมริกาและเยอรมันเนี่ยครับอ้างว่าได้มีการค้นพบยารักษาโรคโควิดแล้วนะครับ
อืม ใช่ครับมีข่าวนี้ออกมา
ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงนะครับแล้วก็มีการผลิตยาออกมาใช้อย่างกว้างขวางนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าความวิตกกังวลในเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนั้นเนี่ยนะครับจะเบาบางลงและก็สามารถจะอยู่ในสถานการณ์ที่กลับมาสู่ปกติได้เร็ววันขึ้นครับ
สุดท้ายพี่สมพรฝากถึงคนไทยหน่อยครับควรจะมีมุมมองแล้วก็ควรจะมีวิธีในการดำรงชีวิตในช่วงวิกฤตเช่นนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ต้องฝากถึงคนไทยทุกๆคนนะครับหลายๆคนนั้นมีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือดูแลเพื่อนๆคนไทยด้วยกันหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากที่เราเห็นว่าประชาชนคนไทยหรือองค์กรห้างร้านต่างๆนะครับออกมาให้ความช่วยเหลือกับสังคมและประชาชนคนไทยเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าสำหรับคนไทยเรานั้นนะครับพร้อมจะให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือว่าเพื่อนร่วมชาติด้วยกันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับแล้วการที่รัฐบาลออกมาใช้มาตรการต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าคนไทยจำนวนส่วนมากนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทำให้เราสามารถจะควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิดได้เป็นอย่างดีนะครับผมก็ขอให้กำลังใจประชาชนคนไทย หน่วยงานทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานทางการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์นะครับผู้ที่มีหน้าที่ในการคัดกรองต่างๆซึ่งทำหน้าที่กันอย่างหนักก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับประสบความสำเร็จและก็มีสุขภาพอนามัยที่ดีและแข็งแรงนะครับรวมถึงประชาชนคนไทยทั้งหลายนะครับว่าเราร่วมกันดูแลรักษาตนเองทำ social distancing นะครับไม่ไปพบปะในที่ชุมชนโดยไม่จำเป็นนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือใส่แมสอยู่ตลอดเวลานะครับกินร้อนช้อนกลางที่เป็นของส่วนตัวพวกเราช่วยกันทำอย่างนี้นะครับก็จะทำให้เป็นการบรรเทาแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์แล้วพวกเราคนไทยประเทศไทยจะอยู่รอดแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะครับมั่นใจต้องไปต่อได้นะครับ
ขอบคุณพี่สมพรมากครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยฝากความคิดถึงพี่น้อยแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ และทั้งหมดนั้นนะครับคือสิ่งที่ดรสมพรนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยกล่าวนะครับถึงว่าแนวทางของการรับประกันนะครับประกันภัยโควิดนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรในช่วงไตรมาสแรกผลออกมาเป็นอย่างไรแล้วก็ในช่วงต่อไปของปีนะครับว่าทิพยประกันภัยจะรับประกันภัยต่อไปอย่างไรนะครับสำหรับ Patrick พาทัวร์นะครับในช่วง Patrick Stay Home นะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้านะครับสวัสดีครับ